ตื้นมันก็ตื้นเกินไปนี่ แล้วพระนี่เห็นไหมหวยออกงวดที่แล้ว มันตื้นก็ตื้นเกินไปนี่ <laughs> ตื้น
อืม
ตื้นเกินไปนะหวยมันตื้นเกินไปอ่ะนี่ ทำสามสองก็อยู่ใกล้ๆนี้แหละคือมันมันมันหลักการมันมันง่ายเกินไปอ่ะ ก็เรียกว่าหวยดื้อ ถ้าบ้านเฮาเอิ้นหวยหนามึนอ่ะ
อืม
<laughs> มึนนี่หลีเนี่ยสามแปดหวยมึนนี่หลี เดี๋ยวอะไรเป็นที่ของเสือจากมือเหอะเดี๋ยวจะดัดเส้น <laughs> ก็ ก็เรารู้สึกเราพูดค้างคาไว้เราจะไปร้อยเอ็ดใช่ไหม
ครับ
เพราะตอนแรกก็ว่าจะให้แอดเก๋กับแอดชัด ไปด้วยพอดีก็มีธุระเนาะ
ใช่
ต้องเดินทางไปกรุงเทพด้วยก็เลยต้องไปลุยเดี่ยว ให้เด็ก บอกว่าจะให้เด็กไลฟ์สดก็ทำไม่เป็นเลยเนี่ย จะให้ถ่ายคลิปก็ไม่เป็นก็เลยวุ่นวุ่นเลยก็เอา ลงแต่ Facebook ก็พอแล้วก็ถือว่า คือบ้านก็รู้สึกว่าจะเป็นบ้านของ คนที่เขาทำพวกไร่อ้อยอะไรพวกนี้แต่ว่า มันเหมือนกับเออ ถูกใจหลวงพ่อกับหลวงพี่อ่ะเขาบอกว่าอยากได้มานานแล้วไปเนี่ย เราก็ปลื้มเลยอ่ะ ไปพอดีโอ้โหได้ ก็เจสนใจก็สนับสนุนไฟสองทางมาอยู่ เราก็จะมีโครงการไปต่ออีกวัดหนึ่งอยู่ แล้วก็จัดให้นั้นชุดหนึ่ง แล้วผมก็จะมีโครงการต่อคือเราทำเรื่อยๆถึงถูกไม่ถูกเราก็ทำเนาะ
ครับ
คือทำบุญเราตั้งใจว่าเราถวายหลอดไฟก็รู้สึกว่า มันปลื้มตรงที่ว่าหนึ่ง มันมืดเรามองไปมองตอนกลางคืนมืดมาก แล้วก็ ก็รู้สึกว่าเราทำไปแล้วรู้สึกว่าหลวงหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดก็พอใจมากคืออยากได้มานานแล้ว นี่มันเราปลื้มตรงนี้อะ
ครับ
แล้วก็ไปจัดให้เออทำได้นี่ตอนตอนนี้ ข้ามมาก็หนึ่งอ่ะวัดเริ่มมีแสงสว่างโดยที่ไม่ต้อง ไม่ต้องเสียค่าไฟอ่ะพูดง่าย
ครับ
เนาะนี่แหละจุดประสงค์เราก็ทำ นี่ครับอ่ะก็หนึ่งก็เขาเรียกว่าอะไรนะ เปิดแสงสว่างให้ให้กับเราเนาะเปิดโชคเปิดลาภมา
ใช่ครับ
ก็ทำ อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ สายด่วน เลิกยาใช่ไหมเมื่อกี้พืชกระท่อมแล้วไม่เลิกยา
มันยังวนมันเกี่ยวกับยาอยู่นะ
นี่ หนึ่งห้าหกเจ็ดนะนี่ หนึ่งห้าหกเจ็ด ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่เป็นปริศนาแล้วเขาให้เลขมาหกตัวแล้วนะ ทั้งวันนี้มาดื้อออกสองสี่นี่ผมก็ยอมเหมือนกันนะ แล้วมีเขาเป็นไปได้ไหมแต่ว่าสองเนี่ยโอเคแล้วล่ะ แต่ถ้ามันเขาดื้ออย่างนี้อ่ะผมว่า แกสไตล์หวยเขาเบิ้ลหรือเปล่าไอ้นี่
รูสอง
ไม่เมื่อกี้เบิ้ลหน้าเนอะ
อืม
หามไหม
ที่ผมเคยพูดนี่งวด แล้วเขามาตบเบิ้ลหน้า งวดนี้โอกาสเบิ้ลสูงมากส่วนมากหวยออก สามสองสองสามนี่ส่วนมากตัวต่อไปเขาจะไม่เกิน สองศูนย์สองสองสองสามสองสี่ไม่เกินนี้ นะ สไตล์ที่เราแฉเบื้องต้นน่ะ คือเราเรามานั่งดูรูปเนอะเป็นไฮไลท์ ผู้ติดยาคือผู้ป่วยป่วยจะบอกว่าป่วยเป็นแปดอีกก็วุ่นอีกอะ ต้องบำบัดรักษา คืนคนดีสู่สังคม บำบัดรักษาฟรี ไม่มีความผิดสายด่วนหนึ่งห้าหกเจ็ดโทรปรึกษาเนาะ โทรฟรีตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็ให้ลูกมา คนสามคน
ผู้หญิงด้วย
ผู้หญิงหนึ่งคนอยู่กลาง
ผู้ชาย
ผู้ชายสองนี่เลขมันจะเป็นหาบหรือเปล่า หาบหามอ่ะ นี่ดูรูปเนอะเห็นไหม หนึ่งห้าหกเจ็ด โทรตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหม โทรฟรีหรือเปล่าหายากเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะให้ดูอยู่ ให้เป็น คือมันจะมีหลักการอยู่ที่ที่เราก็จอดอยู่อยู่ที่เดิมมันแหละแต่เราพลาด มันมีการย้อนสอนเราอยู่นิดหน่อยเดี๋ยวจะให้ดูเลยเอาผมไม่หวงหรอกวิชา จะให้ดูเลยข้อรูปถามถ้าเขาเขาวางคนสับ สับไอเหมือนเรามองรูปภาพเหมือนจะหามอะแต่หวยจริงๆออกมาเบิ้ล ถ้าออกมาเบิ้ลงวดนี้ง่ายเนอะง่ายง่ายมากเลย ผมน่าจะเห็นตัวเลขแล้วล่ะ นะครับน่าจะเห็นตัวเลขแล้วลองคิดสั้นๆลองไม่คิดมากอ่ะ
ลืมลงนั้นก่อน
ถ้าเบิ้ลเนี่ยหวยจะง่ายสุดเลย จับประเด็นให้ถูกตัวหนึ่งตัวไหนแล้วก็หลักร้อยแล้วก็ค่อยไปค้นหาคงไม่ไม่เกินความสามารถหรอก แต่ที่ผมมองอยู่ในใจเลขเบิ้ลน่ะเบิ้ลนะงวดนี้
ครับ
เบิ้ลเลย
เบิ้ลเลย
พวกผมบอกสองด้วย อยู่หลักสิบอ่ะถ้ามันเบิ้ลก็สองสองอ่ะ <laughs> เท่ากับบอกไปแล้วนะนี่ ตัวเป้าตัวแรกอ่ะ โอ้แสดงว่าผมเผลอพูดแล้ว วิจารณ์ไปบอกหวยจะเบิ้ลเราไปบอกสองหลักสิบมันก็เบิ้ลนะเนาะ สองสองแล้วเนาะ ไม่รู้ไปดูของใครมั่งเนาะสองสอง หามได้ไหมไม่รู้นะใช้เลขไม่เปลืองผมว่าอาจจะเพราะสไตล์นี้เขาไม่ได้ปล่อยนานแล้ว สไตล์เลขเบิ้ลนี่แล้วก็เลขเบิ้ลไม่ได้ออกนานแล้ว วันนี้เราจะ ถ้าเกิดเรา เรามาดูตามรูปเขาก็จะมี ตัวชูโรงเราคนไปเล็งสองสี่อ่ะเคยออกเนาะ
ครับ
ก็ยังไม่จบลงกัน อยู่เรื่อง อะไรนะเรื่องออกไม่ออกหรืออะไรเราก็ไม่รู้หรอกเรื่องนั้น <laughs> นะครับก็ ก็ออกจริงๆน้องวันนั้นสองสี่
สองสี่สี่
ยังไม่จบกันนะวันที่ยี่สิบสี่อ่ะ
ยังไม่ถึงด้วย
ยังไม่ถึงด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูว่าเบิ้ลเบิ้ลจะเป็นอะไรผมว่ามีการหักเหนิดหน่อย ห้าสี่สาม โอ้เบิ้ลมีโอกาสเป็นอันนี้ได้เป็นเป็นเป็นสองสองได้เบื้องต้น เลขดังอาจจะออกงวดนี้ถ้าสมมติทำไมเบิ้ลก็ เลขดังงวดเท่าอะไรเจ็ดสองใช่ไหม อาจจะออกงวดนี้ได้ ยี่ห้ากระดังงวดที่แล้ว สองแปดไม่ดังเท่าไหร่นะงวดที่แล้ว นี่นี่มันมีตัวเป้าอยู่ไม่กี่ตัวนี่เองนะสองหกก็ดัง แล้วเดือนนี้หรือเปล่า รัชกาลที่เก้า
ยังเดือนหน้า
ยังไม่ถึงบางทีก็ชิงออกก่อนได้
สิบสาม
และแล้ว ประชุมเพลิงอ่ะ วันที่หก ที่ เลขที่มีปัญหาระหว่างหมวดปรีชากับ ไอ้ครูไอ้อาจารย์จรูญหนอกับหมวดปรีชานะก็จบจบเหแล้วมาออกซ้ำอีกหรือเปล่า ถ้าเจ็ดสองหกเขาก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้แหละที่มันเกิดแอดชัด
ยังไม่ถึงเลย
โอ้ยเลข
เป็นเดือนเกิด
ยังไม่ถึงนะถ้าออกแล้วก็เลขรถก็ออกสองงวดแปดสามสองงวดแล้วไป
เลข เลขหน้าต่ำด้วย
วันเกิด
เลขต่ำด้วย
ถ้าออกสองสี่ก็เลขดื้อด้านเลยเอ้าผมบอกนะ เลขดื้อด้านอีก คือดื้อออกจริงๆอ่ะดื้อจริงๆเพราะว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็ เขามาใส่แผ่นแดงๆด้วย หนึ่งห้าหกถ้าเราไปเขียนเป็นอาจารย์แม่เราจะวางตัวไหนเด่นแค่นั้นล่ะ เอาแบบง่ายๆเลยเนาะ แต่สมมติถ้ามาทั้งหกตัวนี้แล้วก็เอาอะไรวางกลางก็สมมติว่าถ้าสองเด่นแล้วก็สองวางกลางแล้วมันก็อ้อมก็จบเนาะ เอาแบบนั้นเลยแล้วเราก็มาวัดบันไดกันดีกว่าไม่รู้จะแปลไงถือว่าแปลยากนะงวดนี้ ไม่ยาก เดี๋ยวเราจะให้ดูเอาแบบนี้นะ นี่แหละตรงนี้วันนั้นผมก็โชว์อยู่นะ ศูนย์ตัวนี้ออกไม่โชว์นะ ออกสี่ศูนย์ห้า ตัวนี้ออกห้าเก้าสี่โชว์อยู่ ห้าเก้าสี่ แปดตัวนี้ห้าแปดสามโชว์อยู่นะ แล้วพอมาเข้าสามตัวนี้ สามสามสองซึ่งเราก็คำนวณมาอยู่ตรงนี้เราไปเอา อะไรนะสามหนึ่งเก้าใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่มันก็พ่วงกันอยู่ตรงนี้ แล้วตัวต่อไปคือตัวนี้ ตรงนี้หรือเปล่า ถ้าสองสองมาจะเป็นอะไรเก้าสองสองหรือเปล่า หรือเจ็ดสองสองหรือห้าสองสอง จะไป <laughs> ขึ้นไปเป็นหกสองสองหรือเปล่า มีให้ดูนะ ค่อนข้างจะแม่นเนอะ
อืมให้อาจารย์เอาไปปล่อย
ให้อาจารย์ปล่อย ให้อาจารย์อ๋อให้เซียนเลขเข้าไปปล่อย
อ่า
เออไม่ว่ากันนะผมบอก
อาจารย์เอาไปปล่อยก่อน
อันนี้เป็นแนวคิดครั้งแรกบางครั้งแม่นมาก ส่วนมากครั้งแรกผมจะแม่นเนาะ
ครับ
แต่มาหลังๆจะรวนเนาะ
<laughs> จะเป๋
ศูนย์ตัวนี้ออกศูนย์ห้าเนอะ เก้าตัวนี้ออกเก้าสี่เนอะ
อืม
เห็นไหมห้าเก้าสี่เขาโชว์สองตัวพอเข้าแปดตัวนี้ห้าแปดสาม ห้าแปดสามแล้วเข้ามาพ่วงตัวเก่าคือเอาสามมาอีกรอบ เข้าสามตัวนี้ สามสามสอง
อืม
แล้วเข้าสองตัวนี้จะเป็นอะไรสามตัวนะอยู่ตรงนี้นะ
เอาไปทำการบ้านกันก่อน
จะทำการบ้านเนอะ
อืม
ผมให้สองหลักสิบใครจะไปปล่อยก็ไปปล่อย
สองสอง สองสอง
หรือเราจะปล่อย